สวัสดีครับ เป็นกระแสแล้วก็เป็นข่าวลือที่ไม่ค่อยน่ายินดีเลยนะครับสำหรับกระแสข่าวที่ว่าเกษตรกรนะครับที่ปลูกโกโก้กับ บริษัทส่งเสริมนะครับที่เป็นเกษตรในเชิงพันธสัญญานะครับ ปัจจุบันเนี่ยได้ข่าวว่ามีการถูกทิ้งถูกเทนะครับออกมาว่อนนะครับในโลกของออนไลน์นะครับทำให้หลายๆคนเนาะที่ปลูกโกโก้ไปแล้วเนี่ย ขวัญหนีดีฟอร์นะครับสำหรับใครที่ปลูกกับบริษัทพันธสัญญา หรือใครที่กำลังตัดสินใจที่ปลูกโกโก้อยู่ทำให้ต้องกลับมาคิดให้เยอะขึ้นเลยนะฮะ ผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นบริษัทใดนะครับที่ ใช้ที่เรียกว่า ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่น่ารักเลยนะครับ แล้วก็ไม่น่าสนับสนุนด้วยยิ่งนะครับ แต่ว่าก็ให้กำลังใจนะครับ บริษัทเกษตรพันธสัญญาที่ดีๆนะครับ ที่มีมิตรมีไมตรีนะครับ ช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องขอชื่นชมไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่าวันนี้นะครับผมเองเนี่ยอยากจะแบ่งปันครับ ถ้าวันหนึ่งวันใดเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมา กระแสที่ว่ามานี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็อยากจะให้หลายๆคนนะครับ ลองพลิกฟื้นนะครับ พลิกความคิดนะครับ ปิดวิกฤตตรงนี้นะครับพลิกความคิดปิดวิกฤตว่ามันยังมีทางออกอีกมากมายนะครับ ตัวผมเองเนี่ยอยากจะปวารณาตัวเลยครับว่าผมเองเนี่ยหลังจากที่ปลูกโกโก้เนาะก็ชวนคนอื่นปลูกด้วยนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการแปรรูปนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างแบบเรียกว่าครบวงจรนะครับ ก็เพิ่งริเริ่มนะครับ แต่ว่าใช้เวลาลองผิดลองถูกมานะฮะเป็นประสบการณ์เชิงประจักษ์มาเนี่ย2 ปีแล้ว 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผมได้รู้ว่ากระแสโกโก้หรือเทรนด์โกโก้หรือเมล็ดโกโก้ไทยไปต่อได้แน่นอนครับ และที่สำคัญยั่งยืนด้วย เพียงแต่ว่าวันนี้ เกษตรกรควรจะรวมกลุ่มกันเพื่อบริหารจัดการนะครับ อย่างที่ผมเองทำเป็นวิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองนะครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีเนาะวันนี้เนี่ยมีผลลัพธ์แล้วครับว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เติบโตได้แล้วครับ และผมก็ไม่ได้กังวลใจเลยว่าอนาคตโกโก้ไทยจะล้นตลาดหรือไม่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันผมเองเนี่ยก็ไม่สินค้าผมเนี่ยก็มีไม่พอขายอยู่แล้วนะครับ และคิดว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้น เพียงแต่เราครับจะต้องไปบอกให้กับ ผู้บริโภคครับได้รู้ในคุณประโยชน์ของโกโก้ครับเรามีจุดดีอยู่อย่างมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโกโก้ที่ปลูกในบ้านเราแน่นอนครับถ้าเราแปรรูปแล้วเรามีไขมันตัวดีอยู่ ครบถ้วนเต็มเม็ดเต็มหน่วยของโกโก้นะครับซึ่งแตกต่างจาก โกโก้ที่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมเนาะที่เป็นเรื่องของ compound ที่เป็นผงโกโก้นะครับที่มีไขมันเพียงแค่ 18% 20% 24% อย่างนี้เนาะแต่ของเราเนี่ยมีไขมันดีอยู่ 100% นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้กินแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาได้ทานของดีเข้าไปนะครับ อย่างผมเองเนี่ยปัจจุบันที่วิสาหกิจโกโก้ของเราเนี่ยมีลูกค้าประจำแล้วนะครับ ก็เขานะครับแวะเวียนกลับมาอุดหนุนนะครับ กลับมาซื้อซ้ำยิ่งทำให้ผมมั่นใจว่าโกโก้ไทยในแบบวิถีของเราเนี่ยมันไปได้แน่นอน แล้ววิธีการพอออกมาพูดให้ฟังนี้ แล้ววิธีการจะแก้ปัญหายังไง เริ่มต้นก่อนนะครับ ใครที่ประสบปัญหานี้หรืออนาคตจะประสบกับปัญหาเหล่านี้นะครับ เช่นยังไม่รู้ที่ขายใช่ไหมครับ อยากให้รวมกลุ่มกันครับ ถ้าใครมีความตั้งใจแน่วแน่นะครับ จะเชิญให้ผมนะครับโทรให้ผมไปเป็นพี่เลี้ยงให้ก็ได้นะครับเพราะว่าประสบการณ์ของผมเกือบจะ2ปีในการทำวิสาหกิจชุมชนมาผมได้รับผลลัพธ์นะครับแล้วก็ความสำเร็จ เป็นอย่างดีนะครับถือว่าก็จะก้าวหน้าได้ดีกว่านี้อีกแต่ถ้าใครที่ ทำแล้วนะครับได้ไอเดียนะครับโทรมาปรึกษากันได้ได้ไอเดียแล้วไปต่อยอดทำวิสาหกิจในจังหวัดของท่านได้ดีไปกว่าผมผมก็ยินดีเลยครับถ้าความรู้ของผมนะครับจะทำให้ท่านไปได้ไกลกว่านี่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วผมก็มีแพลนจะทำการตลาดของโกโก้นะครับเพราะว่าสำคัญที่สุดแล้วเมื่อมีผลผลิตแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการขายซึ่งเรื่องของการขายเนี่ยสำหรับผมเองไม่น่าห่วงไม่น่ากังวลครับแต่ว่า ผมก็เลยคิดว่าต่อไปเนี่ยผมเนี่ยมีปัญหาแน่นอนคือวัตถุดิบเนี่ยหมดไม่พอนะครับเพราะว่าผมตั้งใจจะทำตลาดของโกโก้ที่มันเป็นโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยนะครับส่วนก็ไม่ได้ไปยุ่งกับตลาดโกโก้เดิมที่มีอยู่แล้วนะครับก็เลยเราเลือกที่จะสร้างความแตกต่างนะครับแล้วก็ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มีประสบการณ์ใหม่ๆในการกินช็อกโกแลตที่ปลูกโดยเกษตรกรไทยจากทุกๆพื้นที่ทุกๆจังหวัดในประเทศไทยนะครับผมก็ยินดีนะ เริ่มต้นเลยถ้าใครประสบปัญหานี้รวมกลุ่มกันครับให้ได้สัก7คนนะครับ7คนรวมกลุ่มกัน7ทะเบียนบ้านครับไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ท่านอยู่นะครับรวมกลุ่มกันจดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับหลังจากนั้นครับภาครัฐก็จะมี การเข้ามาช่วยสนับสนุนนะครับส่งเสริมนะครับทั้งโดยตรงและโดยอ้อมทั้งปัจจัยการผลิตนะครับปัจจัยทางด้านการตลาดและก็ปัจจัยทางด้านของความรู้ต่างๆนะครับก็จะมาให้กับกลุ่มของพวกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณบางส่วนที่ภาครัฐนะครับสนับสนุนให้งบประมาณบางส่วนที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรก็สนับสนุนให้ไม่ใช่แค่ธนาคารเพื่อการเกษตรครับยังมีธนาคารอื่นๆอีกนะครับแล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มภาคธุรกิจเอกชนอีกนะครับที่สนับสนุนส่งเสริมเข้ามานะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่จากการที่จดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับและรวมกลุ่มกัน แล้วก็ได้รับงบประมาณแบบนี้ครับอย่างเนืองๆครับไม่ว่าจะเป็นป้ายทางเข้าวิสาหกิจชุมชนนะครับก็ได้รับการสนับสนุนมา ประเด็นนะครับอย่าลืมว่ามี7คนนะคนละทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ไปรวมตัวกันจดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่ว่าถ้าใครบอกว่ายังไม่ถนัดเรื่องนี้นะผมนะครับหนุ่ยทันประวัตินะประธานวิสาหกิจชุมชนโกโก้จังหวัดระนองยินดีครับที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้คำแนะนำนะครับสำหรับใครที่ประสบปัญหานี้เพราะฉะนั้นปลูกโกโก้ไว้ครับไม่ต้องกังวลครับเพราะโกโก้ไทยนะครับจะอยู่คู่เมืองไทยและต่อไปก็ แค่คนไทยบริโภคก็ยังไม่พอเพราะพื้นที่เราอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ นี่แหละจริงๆคือห่วงใยนะครับจริงๆผมก็อยู่ในกลุ่มของกลุ่มผู้ปลูกโกโก้กลุ่มของเกษตรกรไทยที่ปลูกโกโก้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นข่าวแบบนี้นะครับผ่านเข้ามาจริงๆก็คือเป็นห่วงแต่ว่าเรารู้แหละว่า ถ้าทุกคนมีวิธีการวิธีคิดวิธีการที่มันถูกต้องแล้วนะครับก็สามารถที่จะนำพาทุกคนไปสู่เป้าหมายได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งโค่นทิ้งครับอย่าเพิ่งเอะอะโวยวายกลับมามีสติครับ องค์ความรู้ต่างๆอยู่เต็มช่อง YouTube เลยนะครับมีวันนี้เรามี bean maker นะครับคนทำเมล็ดโกโก้เก่งๆก็มีแล้วนะครับเรามี chocolate maker คนสอนทำช็อกโกแลตเก่งๆก็มีแล้วนะครับเรามีคนที่ทำเครื่องดื่มนะครับช็อกโกแลตช็อกโกเลสต้านะครับที่ไปทำเอาช็อกโกแลตไทยไปทำเป็นเครื่องดื่มมีแชมป์ระดับประเทศไทยก็มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นองค์ความรู้เหล่านี้นะครับตามหาพวกเขาครับเขาอยู่ในออนไลน์อยู่ในโซเชียลเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราและพร้อมจะแบ่งปันให้กับเราอีกเยอะแยะมากมายเลยครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับ ทุกปัญหามีทางออกนะครับทุกวิธีทางมีการแก้ไขเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เข้าใจนะครับโทรมาปรึกษาผมได้นะเดี๋ยวเบอร์โทรเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้นะครับตรงที่ บทความด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับถ้าใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับเพราะฉะนั้น ครับก็ใช้เวลาทักทายช่วงสั้นๆนะครับพรุ่งนี้ก็มี plan นะครับที่จะเดินทางไป ทางภาคอีสานนะครับก็ คิดว่าน่าจะไปช่วยทางขอนแก่นนะครับในการจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนโกโก้จังหวัดขอนแก่นครับก็จะให้ผมเนี่ยไปเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาให้ในกระบวนการเริ่มต้นนะครับแล้วก็หวังว่าจะอยู่กันไปยาวๆผมยังมีความฝันความหวังเสมอครับว่าจะทำให้เมล็ดโกโก้ไทยนะครับให้เกษตรกรไทยขายเมล็ดโกโก้ได้ในราคาที่ดีมากๆนะครับปัจจุบันผมเองก็ ซื้อเมล็ดโกโก้นะครับจากเครือข่ายวิสาหกิจของเราไม่ว่าจะเป็นทางของอำเภอนางั่วจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับทางของทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มีการอุดหนุนแล้วก็แลกเปลี่ยนกันอยู่เพราะว่าในโซนของพื้นที่จังหวัดระนองวันนี้วัตถุดิบเรายังมีไม่เพียงพอเลยนะครับเรายังต้องใช้เมล็ดโกโก้ของเครือข่ายของเราแล้วใครที่ทำแล้วนะครับมีเมล็ดโกโก้แล้วนะครับติดต่อพูดคุยกันได้ครับผมยังยินดีรับซื้อนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมมีลูกค้าขาประจำละนะครับปัจจุบันเนี่ยสินค้ามีไม่พอจำหน่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยากเป็นแรงบันดาลใจครับแล้วก็ plan เดือนหน้าหลังจากกลับจากขอนแก่นนะครับก็จะมีการเข้าไปที่กรุงเทพครับก็จะพา วางแผนกับทีมงานทีมการตลาดนะครับจะทำให้โกโก้ไทยนะครับเป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้บริโภคนะครับมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมเองจะผลักดันเรื่องนี้นะครับแล้วก็อยากจะออกมาแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ กังวลใจอยู่นะครับอาจจะเลือกช้อยของการทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับในจังหวัดของตัวเองในตำบลในหมู่บ้านของตัวเองนะครับเพื่อที่จะ support กันนะครับผมเองก็อยากจะสร้างเครือข่ายวิสาหกิจนะครับอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์เมล็ดแห้งของเกษตรกรอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของการแปรรูปแล้วของเกษตรกรเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมาจำหน่ายบนแพลตฟอร์มของผมด้วยซึ่งตอนนี้ก็กำลังสร้างไปนะครับก็สัก 20% ละแล้วก็เชื่อว่าแพลตฟอร์มของผมจะเติบโตขึ้นนะครับเพื่อไปเข้ากลุ่มผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะถึงเวลาพอดีที่ผลผลิตของพ่อแม่พี่น้องในเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนโกโก้นะครับก็จะได้เอามาช่วยกันขายนะครับผมก็จะทำการตลาดให้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากทำนะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจส่วนใครที่ปลูกกับบริษัทที่เป็นพันธสัญญาดีอยู่แล้วนะครับก็ดีอยู่แล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ไม่เจอปัญหาเหล่านี้นะครับแต่ตราบใดที่เจอปัญหาครับยังไงก็แล้วแต่ทุกปัญหามีทางแก้ครับเพราะฉะนั้น อดทนครับ เปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียวครับ วิธีการก็จะตามมา ก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะผมก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเดินทางแล้วนะครับ ใครที่อยู่ทางอีสานอยู่ทิศไหนของประเทศไทยนะครับ ทักทายมาได้ครับ ผมยินดีครับที่จะให้คำปรึกษานะครับ อยู่เคียงข้างให้กำลังใจนะครับ แล้วก็พาไปให้ถึงฝันนะครับ ไม่ใช่แค่พูดเท่านั้นนะ เดี๋ยวจะไปเป็นลูกค้าเมล็ดโกโก้แห้ง หรือผลิตภัณฑ์สินค้าของวิสาหกิจชุมชนที่พี่ๆจัดตั้งขึ้นมาด้วยนะครับ อันเนี้ยผมยินดีมากๆครับ เพราะว่าจากการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในทุกแวดวงนะครับ ราชการเอกชนนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ก็มาพูดคุยกับผมนะครับมหาลัยต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมานะครับเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเกษตรกรไทยนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ แต่ว่า สื่อวันนี้ยังเข้าไปไม่ถึงตัวนะครับ ผมเองก็เลยอาสาที่จะเป็นสะพานครับนำพาองค์ความรู้นำพาปัจจัยที่จะเกื้อหนุนเหล่านี้ครับไปสู่พี่น้องเกษตรกรไทย เพราะฉะนั้นผมยินดีนะครับ อาสา หนุ่ยทันประวัติครับ ก็ยินดีทุกท่านก็มาทักทายกันครับดังที่กล่าวไปแล้วเนาะนะครับ ถ้าผมพูดเร็วไปอาจจะไปดูซ้ำได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ